สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ GPX นะครับ Demon นะครับ GPX Demon 150 cc นะครับตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ คันนี้ก็คือมีปัญหาก็คือว่าผ้าดิสเบรกหลังเนี่ยมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหลังใหม่นะครับ ดูสิครับแผ่นเหล็กสีกับจานดิสเบรกแล้วนะครับ แผ่นเหล็กสีกับจานดิสเบรกแล้วนะครับเป็นรอยเลยนะครับผม จานดิสเบรกเป็นรอยเลยนะครับเดี๋ยวถ้าไงเราก็จะได้ทำการถอด เอานะครับ ผ้าดิสเบรกออกมานะครับเพื่อจะไปซื้ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือว่ามันจะไม่ใช่ของเดิมของ Demon นะครับมันจะไม่ใช่ของ ที่ติดรถมานะครับเป็นของที่เขาดัดแปลงมาแล้วนะครับก็คือ น่าจะเป็นของ Honda Nova นะครับมาดัดแปลงใส่ Demon นะครับ เจ้าของบอกว่าของปั๊มเดิมมันรั่วนะครับเขาก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะครับ ถ้าเป็นของ Demon เนี่ยอะไหล่ของมันเนี่ยมันจะไม่มีขายนะครับมันต้องได้ทำการสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ถ้าเป็นของโนวาตลาดบ้านเราก็มีขายอยู่นะครับเดี๋ยวเราถ้าไงเราจะถอดมาเทียบรุ่นเอานะครับ ตอนนี้ก็คือมันเบรกไม่ได้แล้วนะครับก็คือเบรกแล้วจมนะครับ เบรกแล้วจมเบรกไม่ติดนะครับเบรกไม่ติดแล้ว ก็เลยได้ทำการเข้ามาที่ร้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอด ปั๊มตัวนี้มาทำการ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้เราก็อาจจะได้ทำการ นะครับแก้ไขแม่ปั๊มตัวนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าปั๊มตัวนี้ไม่เสียนะครับก็คงจะเปลี่ยนผ้าเบรกก็คงจะหายเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนผ้าดิสเบรก Demon กันเลยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้คือว่า ผ้าเบรกเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับดูสิครับถอยออกมาขนาดนี้แล้วนะครับลูกสูบนี่ถอยออกมาเยอะเลยนะครับ ผ้าดิสเบรกฝั่งนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการนะครับถอดออกมานะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ของ Demon นะครับมันจะเป็น ของตัวอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดไปเทียบซื้อเอานะครับ ดูสิครับจานดิสเบรกเป็นรอยเลยนะครับผม ข้อสำคัญคือเราอย่าเพิ่งถอดสายเบรกนะครับ ถ้าเราถอดสายเบรกออกเนี่ยเราจะ ย้ำให้ลูกสูบออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องย้ำลูกสูบออกมาเพื่อจะได้ทำการทำความสะอาดนะครับ ถ้า กรณีที่เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ย เราต้องทำความสะอาด ลูกสูบด้วยนะครับไม่งั้น ถ้าเราดันเข้าไปเปล่าๆเนี่ย มันมีเพราะคราบสกปรกเนี่ยมันจะทำให้ลูกสูบมันติดได้นะครับทำให้เบรกฝืด อันนี้เป็นสลักยึดผ้าเบรกนะครับ มี2ตัวนะครับตัวนี้มี2ตัว อ้าว <laughs> เอาไม่ได้ ดูสิครับเพื่อนๆดูสิครับ แผ่นเหล็กมันโดนแผ่นเหล็กแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะถอดไปนะครับไปซื้ออะไรกันนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แผ่นเหล็กตัวนี้ต้องเก็บให้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวยึด ผ้าดิสเบรกไว้ให้มันแน่นนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่ตัวนี้มันจะทำให้ผ้าดิสเบรกเราหลวมนะครับเวลาที่เราวิ่งเวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะ หลวมมันจะดังแก๊กแก๊กนะครับเราต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดลูกสูบออกมานะครับโดยการย้ำนะครับย้ำเบรกนะครับถ้าเราย้ำเบรกไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันมันจะดันให้ลูกสูบออกมานะครับ แต่ว่าคันนี้ก็คือเราย้ำแล้วย้ำแล้วนะครับมันก็ยังไม่ออกนะครับไม่แน่ใจว่าปั๊มมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คปั๊ม แม่ปั๊มดูนะครับ ก็คือตอนนี้เราย้ำแล้วนะครับแต่ลูกสูบมันไม่ยอมเด้งออกมานะครับ เพื่อนๆครับปั๊มแม่ปั๊มตัวนี้มันเสียด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เวลาที่เรากดเบรกแล้วนะครับมันไม่ยอมทำงานนะครับ กดเบรกแล้วมันไม่ยอมทำงานนะครับ ก็คือน้ำมันมีอยู่นะครับ มีน้ำมันอยู่ นะครับน้ำมันเนี่ยมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่า เวลากดแล้วนะครับมันไม่ยอม ดันลูกสูบออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าไงเราก็จะได้ทำการถอดปั๊มตัวนี้มาดูด้วยนะครับ แม่ปั๊มนะครับว่ามัน ลูกยางมันเสียหรือเปล่านะครับตัวเนี้ย ถ้าลูกยางเสียเนี่ยมันจะไม่มีของนะครับแต่ถ้า มันไม่เสียแล้วก็จะได้ทำการล้างนะครับล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ รุ่นนี้นี่มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับบ้านเรานะครับ แต่ว่าในเน็ตมันมีอยู่แต่ว่าอะไรบ้านเรามันจะไม่ค่อยมีเอามาขายนะครับ ตัวนี้คือย้ำไม่ออกนะครับเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวเราจะดึงนี่ออก โอเคตอนนี้เราดึงออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ สปริงตัวนี้ น่าจะมีปัญหานะครับสปริง ถ้าไงเราจะต้องได้ทำการถอดตัวนี้มาดูนะครับ มันไม่ยอมเด้งนะครับเพื่อนๆนะครับดูสิครับ เราจะต้องได้ทำการถอดปั๊มมาดูนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการถอดมาแล้วนะครับแม่ปั๊มนะครับ แม่ปั๊มมัน ลูกสูบมันติดนะครับไม่แน่ใจว่าสปริงมันเสียหรือเปล่านะครับลูกสูบติด เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการถอดออกมาดูนะครับ ถอดออกมาทำการแก้ไข เอาละเดี๋ยวเราจะดันตรงนี้ออกไปนะครับ โอ้โหลูกสูบติด แน่นมากเลยนะครับเพื่อน มันไม่ยอมดันออกไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ออกมาก่อน เอาละตัวนี้แกะออกมาแล้วนะครับตัวนี้มันจะเป็น แกนดันนะครับตัวนี้สามารถปรับตั้ง เบรกให้มันสูงต่ำได้นะครับตัวนี้มีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับปรับตั้งเบรกให้สูงต่ำได้ตัวนี้นะครับ เอาวางไว้ก่อนนะครับ เอาละ อันนี้เลยนะครับตัวในมันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะดันออกไปนะครับเราจะใช้ ตัวนี้ตอกเข้าไปนะครับตอก แล้วมันก็จะ ร่วงลงมานะครับเพื่อนๆ ไม่ออก เดี๋ยวหาตะปูดีกว่านะครับ โอเคใช้ตัวนี้เลยตะปู ตอกลงไป เอาละออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ไม่รู้ว่าลูกยางมันเสียหรือเปล่านะครับ ลูกยางก็โอเคนะแต่ว่าทำไมมันฝืดนะครับ สปริงตัวนี้มันสั้นมากนะครับเพื่อน เขาน่าจะมีการดัดแปลงมาเหมือนกันนะครับ ตัดสปริงให้มันสั้นลง นะครับพอตัดสปริงให้มันสั้นลงแรงอัดมันก็จะทำให้ เดี๋ยวเราจะยืดสปริงเอานะครับยืดสปริงให้มัน ยาวๆนิดนึงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะไปล้างนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ได้นะครับซีลลูกยางโอเคนะครับซีลลูกยางโอเค แต่ว่าช่วงแรกมันฝืดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายขัดเอานะครับ กระดาษทรายเบอร์พันขัดน้ำนะครับขัดน้ำ เอาละเดี๋ยวเราจะมาล้างปั๊มกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ น้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราม้วนกับอันนี้ดีกว่าจะได้แข็งๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เคยล้าง ถ้ารถเพื่อนๆไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องล้างนะครับล้างเรา คันนี้ก็คือมันมีปัญหา มันค้างนะครับเราก็เลยได้ทำการล้างเอา คันนี้คือล่าสุดนี้ก็คือมันเบรกไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คือมันเบรกได้อยู่ แต่ว่าผ้าดิสเบรกหมดแล้วนะครับแต่ว่า เจ้าของยังไม่มีเวลามาทำนะครับก็ใช้ไปก่อน นะทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันเบรกไม่ได้นะครับ เบรกไม่ได้แล้วก็เลยได้ทำการมาให้ผมแก้ไขให้นะครับ งานแล้วก็คือว่ามีการแก้ไขมาก่อนนะครับ มันจะไม่ใช่ของเดิมติดรถมาซะทีเดียวนะครับ มีการแก้ไขเปลี่ยน อะไรบางส่วนมาก่อนเหมือนกันนะครับตอนนี้ลูกยางก็โอเคนะครับลูกยางสวยอยู่ นะครับ ลูกยางสวย แต่สปริงตัวนี้มันสั้นไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะยืดออกมานะครับ เอาละเพื่อนๆตอนนี้เราได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำมันเทลงไปนะครับ เทลงไป เราลื่นมันก่อนนะครับ นี่จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับเพื่อนๆห้ามเอาน้ำมันอย่างอื่น เด็ดขาดนะครับให้ใช้เฉพาะน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็จะดันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ใส่ง่ายอยู่นะครับไม่มีอะไรนะครับ นะครับ ลูกสูบตัวนี้มันจะฝืดๆนิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ นะครับแต่ก็โอเคนะครับ ฝืดๆนิดนึงนะครับแต่ก็ โอเคนะครับ นี่ครับเพื่อน โอเคตอนนี้คล่องตัวแล้วนะครับเมื่อกี้อาจจะน้ำมันน้อยนะครับตอนนี้ พอมันมีน้ำมันเข้าไปในระบบนะครับมันก็จะฝืดลื่นอยู่ นะครับ นะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะใส่ คลิปล็อกตัวในเนี่ยเราต้องใส่ให้สุดนะครับพอใส่สุดแล้วนะครับมันก็จะแน่นนะครับ แน่นดึงไม่ออกนะครับ แล้วเราก็จะมาลอง test กัน นะครับ test แรงอัดนะครับ โอเค แรงอัดดีอยู่นะครับเพื่อน นะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้ อันนี้เราได้ประกอบแม่ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทำการประกอบปั๊มตัวนี้นะครับปั๊มตัวล่างนะครับปั๊มตัวล่างอันนี้ปั๊มตัว ที่เป็นแม่ปั๊มเราได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นลูกสูบของปั๊มนะครับตัวนี้เราต้องใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับขัดให้มันเรียบสะอาดนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ขัดเนี่ยสิ่งสกปรกคราบสกปรกพวกนี้มันจะไปทำให้มัน ฝืดนะครับทำให้ฝืดพอเราฝืดแล้วมันจะ เวลาที่มันดันแล้วมันจะไม่ยอมคืนตัวนะครับมันจะทำให้ผ้าเบรกเราฝืดด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการแกะลูกยางออกมาดูนะครับ ลูกยางตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการถอดมาแล้วนะครับเราก็จะได้ทำการแกะลูกยางมาตรวจเช็คด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเซาะทำความสะอาดร่องของลูกยางด้วยนะครับ เซาะทำความสะอาดร่องลูกยาง ตอนที่เราประกอบนะครับเราก็ ให้เราสังเกตนะครับให้เราจำนะครับว่า ด้านไหนอยู่ด้านนอกด้านในอยู่ด้านในนะครับอันนี้อยู่ด้านนอกใช่ไหมครับอันนี้อยู่ด้านในนะครับเอาเราก็เวลาใส่เราก็ใส่ เอาด้านนอกอยู่ด้านนอกด้านในอยู่ด้านในนะครับ ก็ไม่ต้องสลับ ลูกยางตัวนี้ถือว่าใหม่อยู่นะครับเขาน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สภาพโอเคอยู่สภาพดีอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะซ่อนร่องตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคราบฝุ่นคราบสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันตรงนี้มันจะทำให้ลูกยางมันหนาขึ้น นะครับพอลูกยางมันหนาขึ้นมันก็จะไปเบียดลูกสูบนะครับทำให้ฝืด เราก็ต้องแซะร่อง เซาะร่องตัวนี้ให้สะอาดนะครับ นี่ครับมันจะมีพวกเศษขี้ดินนะครับที่เกาะอยู่ตามร่องตรงนี้นะครับ เซาะออกให้หมดนะครับ แต่ถ้าบางคันนะครับถ้าบางคันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มี เศษสกปรกมากนะครับเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องถอดลูกปั๊มมาเช็คก็ได้นะครับ แต่คันนี้คือมันมีปัญหา แม่ปั๊มมันเสียด้วยนะครับก็เลยได้ทำการถอดมาล้างด้วยเลยนะครับ แม่ปั๊มเราล้างเรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ปั๊มตัวนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เดี๋ยวเราจะขัดทำความสะอาดก่อนนะครับค่อยประกอบเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราล้างแล้วนะครับเราตรวจเช็คลูกยางแล้วถ้าลูกยางมันไม่ดี ก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกยางด้วยนะครับถ้าลูกยางมันไม่ดีใส่เข้าไปแล้ว มันจะทำให้น้ำมันรั่วนะครับ ลูกยางตัวนี้มีขายอยู่นะครับซีนยางตัวนี้นะครับ มีขายอยู่ แต่ว่าตอนที่เราล้างเสร็จแล้วแล้วก็ พยายามเป่าให้แห้งนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีที่เป่า เราก็เอาไปตากแดดนะครับตากแดดให้มันแห้งนะครับถ้าไม่แห้งเนี่ย น้ำมันจะเข้าอยู่ในระบบนะครับ น้ำมันจะเข้าอยู่ในระบบทำให้เกิดสนิมนะครับ ตอนถอดออกมานะครับด้านนอก ด้านในเราก็จำให้ดีนะครับด้านนอกเราก็อยู่ด้านไว้ด้านนอกด้านในก็ไว้ด้านในนะครับ อย่าให้มันสลับกันนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าฝั่งนี้มันเป็นด้านนอกใช่ไหมครับเราก็เวลาที่เราถอดออกมาแล้วก็ไว้ด้านนอกนะครับด้านนี้มันอยู่ด้านในแล้วก็ไว้ด้านในนะครับ เราก็ไม่ต้องสลับนะครับ เพราะว่าถ้าสลับไปแล้วบางทีอาจจะรั่วนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็เพื่อนๆ เปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับ เมื่อกี้จะเป็นซีลน้ำมันนะครับต่อไปจะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลกันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ มีทั้งหมด2ชั้น ชั้นแรกจะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ ชั้นในจะเป็นซีลกันน้ำมันนะครับน้ำมันรั่วนะครับ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะ เอา น้ำมันนะครับน้ำมันชโลมนะครับ เอาน้ำมันชโลมลงไป อันนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับเพื่อนๆชโลมไปแบบนี้เลยนะครับ ห้ามใช้น้ำมันอื่นนะครับห้ามใช้จาระบี ห้ามใช้จาระบีกับ น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเป็นระบบเบรกเนี่ยเราจะใช้เฉพาะน้ำมันเบรกอย่างเดียวนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมันเครื่องใส่ไปในระบบเบรกเนี่ยมันจะทำให้ลูกยางบวมนะครับเพื่อนๆลูกยางจะบวมเลยทันทีนะครับ อันนี้ผมจะได้ชโลม เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดันเข้าไป เวลาดันก็ไม่ต้องให้มันสุดมากนะครับ ให้มันเหลือไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าสุดมากเนี่ยมันจะน้ำมันมันจะ เข้าไม่ดีนะครับ ให้มันเหลือไว้นิดนึงเพื่อที่เวลาที่เราเติมน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกยางดีๆหรือว่า ปั๊ม ผนังมันสะอาดหรือว่าลูกสูบสะอาดเนี่ยมันจะดันเข้าง่ายอยู่ มันจะไม่ฝืดมากนะครับ ตัวนี้ก็โอเคดันประมาณนี้นะครับ โอเค เอาประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องเข้าสุดมากนะครับแค่นี้พอตัวนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก ผ้าเบรกไว้นะครับไม่ให้ผ้าเบรกมันเคลื่อนตัวได้นะครับให้มันแน่นนะครับ ถ้าไม่ใส่เด็กตัวนี้มันจะทำให้ผ้าเบรกมัน หลวมนะครับดังก็แก๊กก็แก๊ก อันนี้มันบีบเราจะทำให้มันบีบแน่นๆ เอาละมันหลวมนะครับมันล็อกไม่แน่น นี่ครับมันจะเป็นตัวล็อกผ้าเบรกไว้นะครับให้มาให้ผ้าเบรกมันเคลื่อนตัวนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อผ้าเบรกแล้วเรามาประกอบกันเลยนะครับ NSR นะครับผมนี่เลย NSR ใส่ได้พอดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เขาแปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่ของมันโดยตรงนะครับจะไม่ใช่ของ Demon โดยตรงนะครับ แปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับใส่ได้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลบคมตัวนี้นิดนึง ที่ต้องลบคมเพราะว่า จานดิสเบรกเนี่ย ตรงขอบมันอ่ะมันจะ ไม่เรียบนะครับมันจะเป็นนูนสันนูน นะครับถ้าเราไม่ลบคมตรงเนี้ยเดี๋ยว มันจะกินหน้าไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ยมันจะ ขอบตรงเนี้ยมันจะไม่เรียบนะครับเวลาที่เราใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะกินไม่เต็มหน้านะครับมันจะกินแค่ด้านข้าง นะครับเราก็จะลบขอบเพื่อช่วยให้มันเข้าได้เต็มๆนะครับ อันนี้คือ รอยของ ผ้าเบรกเนี่ย รอยของจานเบรกเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลบคมตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ลบคมตรงเนี้ยครับมันจะจับไม่เต็มหน้านะครับเพราะว่ามันจะโดนแค่ด้านข้างเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อกัน เราก็จะมาใส่ ขายึดตัวนี้มันลื่นอยู่นะครับ มันลื่นอยู่ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามันฝืดเนี่ยเราต้อง ทำความสะอาดนะครับ อย่าให้มันฝืดนะครับต้องให้มันสไลด์ได้แบบนี้นะครับ ให้มันสไลด์เข้าออกได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตรงนี้เลย ใส่ผ้าเบรกเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นดีมอนเลยอ่ะมันจะ ไม่ค่อยมีของนะครับ ก็คือมันมีของอยู่แต่ว่าบ้านเราเขาจะไม่ได้เอาอะไรมาขาย นะครับต้องสั่งในเน็ต ถ้าสั่งในเน็ตมีเยอะนะครับ แต่ว่าอะไรบ้านเราเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมี อันนี้เขาแปลงมาให้แล้วนะครับเราก็ใส่ผ้าเบรกเฉยๆ ใส่ไม่เข้า <laughs> โอเค ละเข้าแล้วนะครับ ขันตึงมือพอนะครับไม่ต้องขันแน่นมากเดี๋ยวมันจะคลายออกยากนะครับ ถ้าเกิดว่า เราขันแน่นมากเนี่ยมันจะคลายออกยากนะครับน็อตตัวนี้ เอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ โอเค เห็นไหมครับอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ยากนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็จะมาใส่กับรถเลยนะครับ แต่ว่าก่อนใส่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ก่อนแม่ปั๊มก่อนนะครับใส่แม่ปั๊มแล้วค่อยใส่ลูกปั๊มนะครับ นี่ครับเพื่อน เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะใส่สายเบรกนะครับเราจะเติมน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มมันจะได้สะดวกในการไล่น้ำมันนะครับ เราจะเติมน้ำมันให้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ สายเบรก ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เติมน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกเข้าไปนะครับ พอเติมน้ำมันเบรกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการไล่นะครับไล่ลมเบรกกันเลยนะครับผม ก็ย้ำๆนะครับย้ำๆย้ำๆแล้วก็คลายนะครับคลายน็อต ย้ำๆย้ำแล้วก็คลายน็อตนะครับคลายน็อต เพื่อที่จะมาไล่น้ำมันเบรกกันนะครับ อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าปั๊มมันดีอยู่นะเราจะไล่แค่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ สุดท้ายสุดนะครับ เราก็จะได้ทำการนะครับ ใช้น้ำล้างนะครับ ล้างน้ำมันเบรกออกนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกเศษคราบน้ำมันเบรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาน้ำเปล่าล้างเนี่ย มันจะทำให้สีนะครับ สีลอกสีร่อนได้นะครับ เราใช้น้ำเปล่าล้างก็พอนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยมันจะ สามารถเอาน้ำเปล่าล้างได้เลยนะครับ น้ำสามารถละลายน้ำมันเบรกได้นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ เบรกได้ปกตินะครับผมนะครับ ล้อลื่นนะครับล้อลื่นมากนะครับ แล้วก็เบรกได้ดีนะครับผม เยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ